สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง สองพันยี่สิบห้า TOURS ช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของรถรุ่นใหม่ๆเทคโนโลยียานยนต์ที่ล้ำสมัยและทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ก่อนใคร หากคุณเป็นคนรักรถชื่นชอบเครื่องยนต์หรือแค่อยากรู้ว่ารถรุ่นไหนกำลังมาแรงในปีหน้า ที่นี่คือที่ที่คุณไม่ควรพลาดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีหาดีจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ SR สี่ สองพันยี่สิบหก รถที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในวงการยานยนต์ ด้วยดีไซน์สุดล้ำเทคโนโลยีอัดแน่นและสมรรถนะที่เรียกได้ว่ามาเพื่อเปลี่ยนเกม เลยก็ว่าได้หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นกับชื่อ SR สี่ แต่หลังจากวันนี้คุณจะรู้ว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดาเลย SR สี่ สองพันยี่สิบหก มาในรูปแบบของรถสปอร์ตคูเป้ สอง ประตูเส้นสายชัดเจนโฉบเฉี่ยวและแฝงไปด้วยความดุดันกระจังหน้าเป็นแบบเฮกซ่าเมชพร้อมไฟหน้าแบบเลดแมทริกทรงเรียวยาวที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและหรูหราไปพร้อมกัน ด้านข้างเน้นความแอโรไดนามิกมีช่องดักลมที่ออกแบบมาอย่างมีประสิทธิภาพ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่สีดำด้านตัดกับคาลิปเปอร์เบรกสีแดง เพิ่มความเร้าใจให้กับตัวรถอย่างชัดเจน ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวทั้งแถบติดตั้งสปอยเลอร์หลังแบบ Active Spoiler ที่สามารถปรับระดับได้ตามความเร็ว ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศในความเร็วสูง ท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตให้เสียงคำรามที่สะกดทุกสายตาโดยไม่ต้องแต่งเพิ่ม ภายในห้องโดยสาร SR สี่ สองพันยี่สิบหก มาในโทนสีดำตัดแดงเบาะนั่งหนังแท้แบบ bucket seat รองรับสรีระผู้ขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยม พวงมาลัยทรง D-shape หุ้มหนังอัลกันตาร่าพร้อม paddle shift และระบบควบคุมฟังก์ชันต่างๆแบบ touch sensitive หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับการปรับแต่งข้อมูลได้ตามต้องการ รวมถึงระบบ Infotainment ขนาด สิบจุดห้า นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Harman Kardon แบบรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์เสียงระดับโรงภาพยนตร์ เครื่องยนต์ของ SR สี่ สองพันยี่สิบหก เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบ dual clutch ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สี่จุดหนึ่ง วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบช่วงล่างใช้แบบ Adaptive Suspension ปรับความแข็งอ่อนได้ตามโหมดการขับขี่มีให้เลือกทั้งหมด สี่ โหมดได้แก่ Comfort Sport Track และ Individual ที่สามารถตั้งค่าเองได้ในรายละเอียด ระบบเบรกจาก Brembo ทั้ง สี่ ล้อพร้อม เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรกอัจฉริยะ SR สี่ สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ เอ ดับเบิลยู ดี หรือ All Wheel Drive ที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งหรือเปียกรวมถึงระบบ Launch Control ที่ช่วยให้การออกตัวเร็วและนิ่งแบบรถแข่ง SR สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ยังมีระบบ เอ ไอ Assistant ที่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถผ่านเสียงภาษาไทยได้เช่นการสั่งเปิดแอร์ปรับอุณหภูมิเปลี่ยนเพลงหรือแม้แต่แจ้งสภาพการจราจรล่วงหน้า SR สี่ สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาที่เริ่มต้นที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานแต่ถ้าใครต้องการรุ่น Performance Package ที่มาพร้อมชุดแต่งพิเศษช่วงล่างแบบสปอร์ตและระบบควบคุมพิเศษจากสนามแข่ง ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท หากเทียบกับสิ่งที่คุณได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและระบบความปลอดภัยถือเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่าอย่างยิ่งในตลาดรถสปอร์ตระดับกลางปี สองพันยี่สิบหก SR สี่ สองพันยี่สิบหก อยู่ในกลุ่มเดียวกับ Toyota จี อาร์ Supra บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ และ Nissan Z แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นกว่าคือความล้ำของเทคโนโลยีและดีไซน์ที่สดใหม่ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถที่แตกต่างจากกระแสหลัก ขณะนี้ทางผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยได้เปิดให้จองล่วงหน้าแล้ว โดยมีสีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีได้แก่สีแดง Lava Red สีดำ Obsidian Black สีขาว Pearl White สีเทา Storm Grey และสีฟ้า Electric Blue โดยลูกค้าที่จองในล็อตแรกจะได้รับของแถมพิเศษ เช่นชุดแต่งสปอร์ต คูปองเช็คระยะฟรี สาม ปีและบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่มีความลงตัวทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำยุค SR สี่ สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักซิ่งสายสนามหรือคนรักรถที่ชอบขับขี่ในชีวิตประจำวัน รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง สองพันยี่สิบห้า TOURS ของเราเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆก่อนใครรวมถึงการอัปเดตราคาล่าสุดโปรโมชั่นและข่าวสารยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ